สวัสดีครับผม นะครับวันนี้จะมาแนะนำความรู้เคล็ดลับดับกลิ่นฉุนของสะตอครับผม ก่อนทานมารู้จักสรรพคุณและประโยชน์ของสะตอกันก่อนนะครับผม สะตอมีแร่ธาตุ และวิตามิน A B และ C มีโปรตีน แคลเซียม คาร์โบไฮเดรต เหล็กและฟอสฟอรัส มีใยอาหารช่วยในการขับถ่าย ลดอาการท้องผูก ช่วยขับลมในลำไส้ แก้ปัสสาวะพิการ ไตพิการ ลดน้ำตาลในเส้นเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน และโรคริดสีดวงทวารครับผม นี่นะฮะ แกะเยื่อขาวๆออกนะฮะ เยื่อขาวที่ห่อหุ้มเม็ดนะฮะ แกะออกให้หมดนะครับผม ล้างดับกลิ่น ไม่ให้มันฉุนมากเกินไปนะครับผม ล้างด้วยน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่า แช่น้ำไว้สักพักครับผม อ่า นิดหน่อยนะฮะ ตั้งแช่ไว้ ใส่เกลือเข้าไปครับผม เกลือสองช้อนนะฮะ สองปลายช้อนนะฮะ ไม่ต้องเยอะมาก นะครับผม เสร็จแล้ว <coughs> ซาว นี่นะ ซาวให้เกลือละลายนะฮะ เพื่อทำปฏิกิริยากับเม็ดสะตอนะฮะ และกระตุ้นให้เม็ดสะตอคลายกลิ่นฉุนนะครับ อันนี้สำคัญนะครับผม แล้วก็พักไว้สักห้านาที เห็นไหมฮะ น้ำจะเปลี่ยนสีนะฮะ น้ำจะเปลี่ยนสีเป็นขุ่นๆนะฮะ เพราะเกิดจากยางของเม็ดสะตอ นะครับผม เทน้ำออก นะฮะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีนะฮะ ซาวซาว นี่จะล้างเอาความเค็มออก เอาความเค็มออกจากเม็ดสะตอนะฮะ นะฮะ ถ้าจะทานสดๆก็ต้องล้างน้ำสักสองสามน้ำนะครับผม เพื่อสุขภาพเราเองนะครับ เราต้องดูแลนะครับผม เสร็จแล้วก็จะได้สะตอ แบบไม่มีกลิ่นฉุนนะฮะเวลาไปผัดไปอะไรเนี่ยกลิ่นฉุนจะ ไม่เกิดนะฮะและจะไม่ติด ไม่ติดปาก นะฮะ เม็ดสวยๆงามๆเลย เอาไปทำเป็นแกงเป็นอะไรได้หลายเมนูครับผม คลิปหน้าหนวดหมึกผัดสะตอหมูสับนะฮะรอติดตามครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรอดูคลิปต่อไป กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ